ท่านผู้ชมกำลังชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะถึงแม้ว่าไม่ใช่เวลาที่ออกอากาศก็สามารถปรึกษากันได้ค่ะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะที่โทรศัพท์เข้ามาจากสมุทรปราการนะคุณเบญจมาศที่ปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายเดี๋ยวได้คุยกันแน่นอนแล้วก็ยังมีในส่วนของคุณณัฐนพนะคะจากหินกองสระบุรีนะฮะโทรมาบอกว่าขอให้รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่คู่พี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากค่ะแต่ว่าตอนนี้นะฮะเรามาเป็นกำลังใจให้คุณลุงกันดีกว่านะฮะคุณลุงเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีเลยนะฮะพี่จักรประพลก็คือคุณลุงบัญญัติแดง
ครับ
แตง
แตงประวัติเนาะ
แตงประวัติครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อายุเจ็ดสิบหกปีแล้วเหรอครับคุณลุง
เจ็ดสิบหกครับ
โอ้แข็งแรงมาก
บวกบวกสาม
ฮะ
บวกอีกสามเดือน
ทำไมต้องบวกเอาบวกอีกสามเดือน อันนี้ไม่ให้ให้หวยนะฮะไม่ให้ไม่ได้นะคุณลุงฮะคุณลุงบอกว่าคือทางวัดเนี่ยสร้างเหมือนห้องน้ำ
ครับ <chuckles> ครับ
แล้วมาล้ำที่คุณลุงเหตุเกิดตั้งแต่ปีไหนคะ
อ๋อ ก็ประมาณหลายปีแล้ว เจ็ดแปด ปีแล้วที่เห็น
เจ็ดแปดปีแล้วคุณลุงได้มีโอกาสชี้แจงกับทางวัดได้มีโอกาสคุยกันไหม
ครับ ครับก็ เคยมีคุยกันไปแล้วแต่ว่า
แล้วผลออกมาเป็นยังไงจ๊ะ
ผลแล้วออกมาก็บอกว่าก็สร้างเรื่อยไป
แล้วล้ำไหมจริงๆล้ำไหม
เมื่อ ล้ำครับ
รู้ได้ยังไงว่าล้ำคะ
ล้ำเพราะว่าล้ำที่หนึ่งนะ ผมก่อนที่จะทำเนี่ยทำไอ้ทางเข้าบ้านเขาก็ไปห้ามว่าไม่ให้ทำแล้วก็ไปเรียกตำรวจมาเคลียร์ผม
ค่ะ
ผมก็บอกว่าก็จะทำว่าทำทางเข้าบ้านตรงนี้มันถนนสาธารณะตำรวจก็กลับ
ทำทางเข้าบ้านนี่คือเราทำทางเข้าบ้านเรา
ทำครับเพราะเมื่อก่อนนี่อยู่กันมาก็ทางประตูมันแคบทีนี้ลูกโตขึ้นมีรถเก๋งขับอะไรขับก็จะเอาขับได้แล้วผมก็หดเข้าไปอีกห้าสิบเซน
ค่ะ
ฮะหดเพื่อว่าจะให้เป็นหูช้างเขาเรียกหูช้างเนี่ยทางรถที่ว่ามันไม่ให้ติดโค้งอ่ะ
แล้วเป็นที่ของเราไหมคะ
หดเข้าไปในที่ของเราส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้ไอ้ที่ที่แดงๆเนี่ย
ของวัด
ของถนน
เอาของที่สาธารณะดั้งเดิม
ดั้งเดิมผมเนี่ยโตตรงนี้เกิดตรงนี้ผมเนี่ยเป็นข้าวที่ว่าตกค้างอยู่ตรงนี้
อ่ะ
อ่าที่ที่ที่ลุงว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ว่าเป็นถนนเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วคือมันเป็นที่ในโฉนดเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่นะ
ครับแล้วก็ ทีนี้พอขายแบ่งแปลงอย่างนี้ครับปีหนึ่ง
ใช่ไหม อ่ะ แล้วแล้วมีคนอื่นเขาออกอีกไหมนอกจากบ้านเราเนี่ยมีบ้านอื่นไหม
หนึ่งสามมีครับมีครับนี่นี่มีบ้านทำนี้เลยเลยมานี่ครับอีกหลายหลังเป็นหมู่บ้านหลังวัดอะ
บ้านอื่นด้วยอีกหลายหลัง อ่า อ่าครับอ่าแล้วเรายอมให้บ้านอื่นเขาก็ผ่านในถนนของของที่ของเราได้ด้วย
นะ ก็ก็ก็ผ่านด้วยฮะผมก็ยินดีแบบว่าให้เป็นแบบทางสาธารณะอยู่แล้ว
อ่า ครับครับ
ค่ะคราวนี้กลับมาที่เป็นประเด็นร้องเรียนเข้ามาก็คือเรื่องที่วัดสร้างห้องน้ำเข้ามาในที่เรา
แม่ผมก็ยอม เออ ครับ
คุยกับทางวัดแล้วทางวัดบอกว่ายังไงคะ
ครับ มันก็ไม่ไม่บอกว่าไงเขาก็จะสร้างสร้างเรื่อยไป
ก็จะสร้างไปเรื่อยตรงนี้คุณลุงไปแจ้งความบ้างหรือยังคะ
อ่าเจ้งจนเสร็จไปแล้ว แจ้งแล้วฮะ
แจ้งแล้วแล้วผลทางตำรวจมีการดำเนินการไหมคะ
ก็ไม่มีอะไร
ยังไม่มีแล้วแจ้งทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภออบตหรือไม่
เออ เทศบาลนะเทศบาล
เทศบาลแจ้งไหมคะ
แจ้งครับ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
เทศบาลก็เอาไอ้โฉนดสำเนาใบนี้ผมไปแล้วหายเงียบไปเลย
หลายเดือนหรือยังคะ
โอ้โหหลายปีแล้ว
หลายปีด้วย
ครับตั้งแต่แล้วต่อมานะ
ฉะนั้น
วัดก็มาออกโฉนดวัดเขาไม่มีโฉนดนะเมื่อเร็วๆเนี่ยเขาก็ออกโฉนดแล้วก็รังวัดเนี่ยผมก็ไม่เซ็นเซ็นไม่ได้เพราะว่าเขาจะออกโฉนดทับผมหมดเลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ผมก็ยังไม่ได้เซ็นทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เซ็น
ไอ้ตรงที่ว่าเป็นห้องน้ำเป็นรั้ว
นะครับใช่ใช่ครับถูกต้อง
ที่ที่ตรงนั้นอ่ะนะว่าจะออกโฉนดทับ
ทับไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็
อ่ะแล้วโต้แย้งคัดค้านไหมอ่ะ
ก็คัดสิครับ
กับกับเจ้าพนักงานที่ดิน
ครับ
ครับ
ก็บอกในเมทวีไปว่าเอออันนี้มันไม่ได้นะมันเป็นถนนนะสาธารณะผมก็ไม่เซ็นละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมไม่เซ็นชี้เขตรับรองเขตให้
นะคะในกรณีนี้นะฮะเพื่อความเป็นธรรมนะฮะท่านผู้ชมทางรายการเราเองก็ประสานงานนะฮะไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเพราะว่าปกติถ้าหากว่ามีประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับวัดนะฮะก็จะ
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
มีสำนักงานพระพุทธศาสนานะฮะท่านอาจารย์ฉัตรปวีดูแล
อ่ะเป็นผู้ดูแล ครับอ่า
เรามีท่านผอ.ณภัสนันท์อยู่ในสายนะฮะพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.ณภัสนันท์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ณภัสนันท์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกรณีนี้จะได้ให้ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาท่านได้รับรู้ด้วยลุงเคยไปติดต่อทางสำนักงานพระพุทธศาสนาไหมจ๊ะ
ครับ
ไปคนก่อนสำนักพุทธสำนักพุทธนี่คนใหม่ฮะ
อ๋อคนก่อนอันนี้คนใหม่ใช่ไหม อ๋อแล้วคนก่อนเรื่องถึงไหนแล้วจ๊ะ
คนก่อนชื่อบวรจันวงศ์
อ๋อค่ะท่านผอ.ณภัสนันท์มาแล้วนะคะ
ก็ ท่านก็มาดูที่บ้านเลยก็บอกว่าเออปิดไม่ได้อะไรไม่ได้
อ่าเดี๋ยวสักครู่
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ค่ะอ่า
ผอ.
อืม
ท่านก็เซ็นไปแล้ว
เดี๋ยวช่วงรอสายท่านผอ.ณภัสนันท์ในแง่ของข้อกฎหมายนะฮะท่านอาจารย์
ครับ
ครับ
จัดประวิเอามาแล้วนะฮะสวัสดีค่ะท่านผอ.ณภัสนันท์ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.ทราบเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะแต่ในกรณีที่คุณลุงบัญญัติแจ้งเข้ามาว่าทางวัดสร้างห้องน้ำล้ำเข้ามาในที่คุณลุงตามแนวทางของสำนักงานพระพุทธศาสนาเราเราจะมีแนวทางดำเนินการยังไงคะถ้าหากว่ามีวัดกับทางชาวบ้านที่ที่มีปัญหากันเช่นนี้ค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ อ๋อก็ในเบื้องต้นนะคะเด็กก็จะนำเรียนเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์นะคะแล้วก็จะร่วมลงพื้นที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันนะคะ
ค่ะ อืมดีค่ะปกติเวลาที่รับเรื่องแล้วก็ตลอดตลอดจนไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้ใช้เวลาถึงเดือนไหมฮะท่านผอ.ณภัสนันท์คะ
ไม่ไม่ถึงค่ะเรารีบดำเนินการให้เลยค่ะ
โอ้
ขอให้ได้รับเรื่องก่อนนะคะ
เยี่ยม
อ่าเลยขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวทาง
ครับ
ต้อง
รายการจะขออนุญาตให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์คุณลุงบัญญัติหลังไมค์กับท่านผอ.ณภัสนันท์นะคะเผื่อท่านจะได้ประสานนะคะแล้วก็ท่านผอ.ครับวันนี้เราคุยกันคือวันจันทร์ที่
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเก้า มกราคมยังไงเดี๋ยวหลังวาเลนไทน์นะนะสักสิบห้ากุมภาพันธ์ทางรายการขออนุญาตโทรไปเรียนสายกับท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นตรงนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมและท่านผอ.ณภัสนันท์นะฮะคุณลุงด้วยว่าทางรายการประสานงานไปยังท่านนายอำเภอสมศักดิ์นะซึ่งเป็นนายอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีท่านได้รับทราบอีกทางหนึ่งแล้วด้วยนะฮะเผื่อจะได้ช่วยเหลือกันกับท่านผอ.สำนักพุทธในการตรวจสอบนะฮะท่านผอ.คะ
ค่ะ
ค่ะในกรณีนี้ท่านผอ.คะเรามีอาจารย์ทนายความนะฮะอาจารย์ฉัตรประวีในรายการด้วยอาจารย์อยากจะแนะนำท่านผอ.เพิ่มเติมในมิติของข้อกฎหมายขั้นตอนยังไงไหมฮะเชิญเลยค่ะ
ก็ถ้าฟังจากข้อเท็จจริงจากทางคุณลุงอะนะครับ ถ้าว่าโฉนดที่ว่าถูก อ่า วัดอะนะครับ ได้ลุกล้ำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรั้วหรือจะเป็น อ่า ห้องน้ำนะครับ ถ้ามันชัดเจนว่าเป็นของคุณลุงใช่ไหมครับ เท่ากับวัดเนี่ยก็น่าจะบุกรุกนะครับ ก็เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ฐานบุกรุกมาตรา สามห้าสองนะครับ
ถ้าเป็นจริง
ถ้าเป็นจริงนะครับ แล้วก็ถ้าวัดยังไม่อยากรื้อก็น่าจะไกล่เกลี่ยพูดคุยกันได้
อืม
ก็วัดก็อาจจะชดเชยค่าความเสียหายให้นะครับ ให้กับทางผู้เสียหายคือทางคุณลุงเขาเล็กน้อยนะครับ
อืม
ว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตกลงกัน เพราะคุณลุงก็ไม่ได้ต้องการถึงขนาดว่าจะมุยปลูกสร้างเพียงแต่ว่าอ่าอยากจะให้ขยับแต่ถ้าขยับไม่ได้ก็เยียวยากัน ก็น่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยกันในระดับเบื้องต้นได้นะครับ
อืมค่ะพอพูดถึงการไกล่เกลี่ยนะฮะท่านผู้ชมท่านผอ.ณภัสนันท์ผอ.สำนักพุทธนะฮะทางรายการเราประสานงานไปยังท่านนายอำเภอสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนะครับผู้ท่านเป็นนายอำเภอเพชรบุรีนะฮะนายอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีอยู่ในสายแล้วค่ะเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อ วันนี้เลยนะคะท่านนายอำเภอสมศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมศักดิ์นายอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ
ค่ะเพิ่งมารับตำแหน่งวันนี้เลยใช่ไหมฮะท่านนายอำเภอคะ
ใช่ครับเมื่อเช้าเองครับผม
โอ้โหขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆเนี่ยขยันจริงๆรับตำแหน่งรับเรื่องเลยพอดีว่ามีคุณลุงบัญญัติมาร้องเรียนกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์
ครับผม
ครับ
บอกว่าวัดที่อยู่ข้างที่ดินของคุณลุงมีการสร้างห้องน้ำล้ำมานะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเบื้องต้นทางรายการประสานงานไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาท่านผอ.
ครับ
ณภัสนันท์ผอ.ณภัสนันท์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าอยู่ในสายด้วยตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากท่านนายอำเภอสมศักดิ์ช่วยช่วยดูแลในเรื่องข้อเท็จจริงแล้วก็ช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายให้เข้าใจกันด้วยพอได้ไหมคะท่านนายอำเภอคะ
โอ้ได้ครับพอเดี๋ยวผมก็เมื่อเช้าผมก็ให้ปลัดที่รับผิดชอบเรื่องศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเรื่องร้องเรียนเนี่ยเข้าไปดูพื้นที่เบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะเชิญทั้งท่านสำนักพุทธทั้งท่านที่ดินเจ้าที่ดินของของเมืองแล้วก็ผู้นำชุมชน
อ๋อ ค่ะ
มาพูดคุยเพื่อหาความชัดเจนแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับคิดว่าปัญหานี้เราน่าจะแก้ไขปัญหาได้ภายในภายใต้ระเบียบของข้อกฎหมายนะครับครับผม
ค่ะ ท่านท่านผู้ชมคะโอ้โหนายอำเภอสมศักดิ์ทำงานเร็วมากเพราะเมื่อเช้านี้ทางรายการติดต่อไปก็ประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี้ท่านให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เรียบร้อยเลยเยี่ยมมากเลยนะฮะท่านนายอำเภอทำงานรวดเร็วจริงๆนะคะ
ครับ ครับครับท่านครับครับ
ค่ะงั้นเอาเป็นว่าคุณลุงสบายใจได้นะคะเดี๋ยวก็ไปคุยกันตามข้อเท็จจริงนะ
ครับ มีสองข้อ
ครับผม
เออยังมีขออีกเอาอีกข้อหนึ่งอยากจะบอกท่านนายอำเภอว่ายังไงเชิญ
คือว่าผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้แปลงซื้อแปลงที่พูดเมื่อกี้นี่เป็นแปลงมรดกที่แม่ตกทอดมาให้
อ๋อท่านพอได้ประเด็นแล้วท่านนายอำเภอคะคือคุณลุง
อ่า
ครับ
อาจจะมีปัญหาไม่ใช่แค่แปลงนี้แปลงเดียวอาจจะมีอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวเวลา
สองแปลงใกล้กัน
ลงพื้นที่ฝากดูแลทั้งสองแปลงเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับผม
ค่ะแหมเยี่ยมเลยทางรายการต้อง
เดี๋ยวจะให้ท่าน เดี๋ยวให้คุณลุงเนี่ยมาเออผมจะไปหาคุณลุงแล้วก็จะไปบันทึกข้อปัญหาต่างๆที่คุณลุงได้พบนะฮะแต่ก็นำมาเข้าระบบของอำเภอเพื่อประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขต่อไปอย่างเป็นระบบครับผม
ต้องขอชื่นชมนะทั้งท่านนายอำเภอสมศักดิ์แล้วก็ท่านผอสำนักงานพระพุทธศาสนาเพชรบุรีท่านผอณภัสนันท์นะท่านทนายฉัตรประพลนะทำงานทันใจนะ
ครับ
อ่า
นะลุงนะขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งที่มาช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนนะคะ
ผม ครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากก็ขอบคุณคุณลุงบัญญัตินะ
ครับครับสวัสดี
ครับผม
คืบหน้าไงลุงแจ้งมาด้วยนะครับ
ครับ ครับผมดูรายการ
จำได้ไหมที่ชื่อรายการอะไรลุง สนามเป้า
สนามเป้า
บรรเทา
บรรเทาทุกข์
อา <chuckles>
คุณ ONUMA เกษตรพืชผล
ค่ะนะนั่น
อ้อ ครับผม
ขอให้เจริญเจริญ
อาจารย์
อาดีครับดี
อาจารย์ฉัตรประพล
ขอให้ร่ำรวย
ครับผมครับ
นะฮะอ่า
ร่ำรวยเจริญเจริญ
ครับผมครับ
ได้ค่ะยินดีนะฮะคุณลุงท่านผู้ชมชาวบ้านนะฮะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็จะมาช่วยเหลือกันต่อนะฮะยังมีคนที่อยากจะปรึกษาข้อกฎหมายนะฮะเดี๋ยวติดตามกันค่ะ สนามเป้าบรรเทาทุกข์แจกฟรีรถเข็นวีลแชร์ไม้เท้า walker ถังออกซิเจนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้พิการคนชราผู้ป่วยและผู้ที่ยากไร้ inbox มาได้ที่เพจ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ